สวัสดีครับวันนี้neezgadget จะมารีวิวตัว pre หลอด Tube 01 นะครับ ซึ่งใช้หลอด 6AK5 หรือว่าหลอด 5654 นะครับ ซึ่งของเรานั้นใช้หลอด RCA Made in USA ครับ เป็นหลอด Backplate ครับ แล้วก็จะรีวิวคู่กับแอมป์ตัว Neat A84 ครับ ซึ่งเป็นแอมป์หลอด EL84 ครับ โดยมีหลอดภาคไดหรือว่าภาค pre เป็น 12AU7 ครับ ซึ่งให้กำลังที่ 3.5 วัตต์ครับ ลองทดลองฟังดูนะครับ ว่าชุดนี้คุณภาพเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
花谢花飞，飞满天。红袖相伴有谁怜？游丝软细飘春涎，落絮轻沾，浮香帘。而今思去，弄手
เป็นไงบ้างครับ คุณภาพเสียงที่ท่านได้รับฟังนั้นจากตัว Integrate Amp หลอด Neat A84 ครับ และ Preamp ตัว Neat Tube 01 ครับ ขอบคุณครับ